เออฮ่าฮ่าฮ่า นายจะหนีพ้นหรือเปล่าล่ะฮ่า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  เฮ้ยออกไปเออ อ้าว นี่ นะมึงเนี่ย มึงนะมึงอะ มึงแน่รอดแน่ อ่ะ นี่ เออ ฮ่ากูมีอาวุธแล้ว เฮ้ยนี่นายทำอะไรเพื่อนฉันเนี่ย เออ นั่นมันเพื่อนมึงเหรอเพื่อน ใช่เพื่อนกู ชิบหายแล้วกูฆ่าเพื่อนมึง กูขอโทษ เฮ้ยได้ นายต้องโดน อ้าวชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหาย อ้า เอือตายตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห มานี่เสียบเสียบ เสียบเสียบเสียบแทง แทงมันตายเลย ถือกระทืบเพื่อนกระทืบเพื่อน เฮ้ย นายทำอะไรกับเพื่อนของพวกเรา นายต้องโดนโทษไม่ ผมไม่อยากเอาเฮ้ย หาแล้ว นี่ตัวอะไรดิ เออโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอะเออ หมดร้องสินะโอเค เราตอนต่อไป